สวนสัตว์เลี้ยงเจเจนะครับ พี่หนันจะมาดูเบียร์ โอ้ยนี่สีแดงตั้งแต่เล็กเลย ห้ามจับหมดเลยโอ้ทำป้ายติดไว้เลย
ใช่
แสดงว่ามีคนเปิดจับเลยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบางทีเขาจับมา
โอ้ เปิดจับเลย
ใช่มันบางทีมันมาหลายๆมาจากหลายๆหลายๆร้านแล้วเขาจับมาครับเพราะว่าบาง
อ๋อ
พวกนี้คือมันติดเชื้อจากการสัมผัส
ติดเชื้อจากการสัมผัส
บางทีเป็นเชื้อราเป็นอะไรแบบนี้เวลาถ้ามือเขาจับมาแต่ว่าที่ร้านจับได้จริงๆ
อืม
อ่า
แล้วแต่ ล้างแอลกอฮอล์ก่อน
ใช่ต้องล้างมือก่อน
<laughs>
อืมอ๋อมีถึงขั้นว่าเดินมาเปิดจับเองเลย
ใช่ครับ
โอ้โหอันตรายนะเนี่ยเดินเปิดจับเลย
เปิดจับเองใช่ ใช่ เพราะว่าที่นี่สัตว์เยอะด้วย
ใช่
อืมพี่หนันดูตัวไหน
ค่ะอยากดูไซส์กลางๆหน่อยเนาะ
ไซส์กลางอ่ะตัวนั้นแหละ
ไซส์นี้ที่ร้านขายอยู่ที่1,500ครับ
ใช่ไหมคะ
คนนี้1,500หมดเลย แล้วก็จะเป็นไซส์ประมาณ3 เดือนนะครับ
ไซส์3
ใช่ครับ
พี่ลองเลือกตัวเมียให้สักตัวหนึ่งขอแดงๆหน่อยก็ได้
ได้ ตัวเมียใช่ไหม
ใช่
ก็ดูให้
อ๋อสามารถดูเพศได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวกนี้จะดูเพศจากใต้โคนหางครับ
อ๋อพี่เขาดูเพศให้เลยพี่หนันสั่งตัวเมีย
มีผู้ เนี่ยครับถ้าเป็นตัวผู้อะครับจะเป็นหลุมเข้าไป
จ้ะ อืม
เป็นหลุมเข้าไปแล้วก็จะมีไข่สองแห่งเนี่ยครับ
อ๋อ เหมือนมีเอ็นสองเส้น
ใช่ครับมีสองเส้นอยู่ครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเลือกให้ดูก่อนเนาะแต่ผมยังไม่ชัวร์เพราะว่าบางทีลูกค้าเขาก็มาเลือกตัวเมียไปแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า
<laughs> ตัวผู้เยอะว่า
อืม <laughs> เดี๋ยวตัวผู้เยอะ
ดูตัวเมียจากตรงนี้ก่อนถ่ายคลิปเฉยๆเนาะ
ได้ค่ะ
อืมอ๋อมีตัวอย่างตัวเมียให้ดูก่อนเพราะตัวใหญ่
อ่ามีตัวใหญ่ให้ดู
เนี่ยครับมันจะดูชัดก่อนเห็นปะมันจะเรียบเลยไม่มีหลุมลงไปครับ
อ๋อไม่มีเหมือนเอ็นตึงๆสองเส้นแล้วก็ไม่มีหลุมลงไป
เนี่ยครับลองดู ใช่ครับ นี่เลย
อืมครับผม
ใช่เลยครับ
อันนี้คือตัวเมีย
ใช่ แต่ว่าน่าจะมีตัวเมียอยู่ครับแต่ว่าจะมีน้อย
อืม
ขึ้นนะครับ
โอ้กระบะเนี่ยตัวที่แดงๆตั้งแต่เด็กนี่คือราคาขายตัวละ6,000ขึ้นไป
พอนี้โตขึ้นมันจะดำใช่ ใช่ครับ6,000ขึ้น
โอ้โห
ข้อนี้พ่อเป็น dark red ครับ
พ่อเป็น dark red
โตขึ้นสีเขาจะออกโทนแดงออกไปทางดำมาครับ เป็นสีที่คนกำลังนิยมเลี้ยงเลย
อ๋อ อืมก็คือไซส์นี้เลยคือ6,000ขึ้นไป
ใช่ครับ
โหตัวท็อป
ถ้าโตกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้
อืม
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> แต่ที่
เพราะว่าไม่มีแดด
เพราะว่าไม่มีแสงไม่มีแดด <laughs> พี่เขาแนะนำว่าช่วงนี้ให้อาหารมื้อเดียวก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ไม่มีแดดท้องมันอืดกันเยอะ
มื้อเช้า หนอนนกต้องให้ปริมาณที่น้อยๆเลยครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ตายกันท้องอืดเยอะขนาดลูกค้าเลี้ยงไซส์ใหญ่ๆยังตายเลยครับ
อืม อ
อือฮึ
ื
ใช่ท้องอืดอ่ะอันตราย
ม
ค่ะ
ท้องอืดกับตากแดดที่แบบจ้าๆกันเนี่ยอันตราย
อ่า จ้าจ้า
ตากแดดตายก็มี
มาก ตากแดดตายนี่อันดับหนึ่งเลย
<laughs> อ๋ออันดับหนึ่งเลยด้วยตากแดดตาย
แล้ว ถ้าเราไม่ได้แช่น้ำทุกวัน
จริงๆเบียร์ผมจะให้แนะนำให้แช่สัปดาห์ละ2 วันก็พอ
อ๋อสัปดาห์ละ2 วันก็พอการแช่น้ำ
ใช่ครับ เพราะว่าความเป็นจริงถ้าเราแช่เกินเนี่ยถ้าตามธรรมชาติจริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะตอนนี้ผมเลี้ยงใหม่ๆผมก็แช่ทุกวันแต่พอผมเริ่มปรับสมดุลในการแช่แบบ
อา ค่ะ
แช่น้ำน้อยน้อยลงอ่ะรู้สึกว่าน้องน้องแข็งแรงขึ้น
อา
อื
อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอาจจะเหมาะสมกับการที่แบบเวลาเขาอยู่ตามธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้โดนน้ำบ่อยๆ
ม
ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นสัตว์
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ต้องการน้ำเยอะเนาะ
แต่ว่าถ้าจะแนะนำอีกหนึ่งทริคในการที่แบบเราไม่ได้แช่น้ำบ่อยหรืออาจจะไม่ได้แช่น้ำเลยก็เป็นผักกวางตุ้งผักบุ้งแช่น้ำ10 ถึง 15 นาที
อ๋อ
ให้ผักอมน้ำ
จะสังเกตที่ร้านอ้วนทุกตัวเลยเห็นปะพี่
อ
อืม
มันจะสมบูรณ์มากเวลาถ้ามันเหมือนร่างกายถ้าขาดน้ำมันจะผอม
า
อ
อ๋อ
ใช่พวกืนี้พยายามเอาผักแช่น้ำเอาแล้วก็
ม
ค่ะ
ให้อะ
ไม่ต้องไปแช่น้ำแยกต่างหากก็ได้
ใช่ครับใช่
อืมให้ผักอมน้ำให้เขาได้น้ำ
ใช่
ค่ะ
จากผัก
แช่น้ำเหมือนให้ผิวเขาสะอาดเฉยๆเวลาเราเลี้ยงตัวสองตัวอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ทุกวันเพราะว่าบางทีที่คนที่เขาแช่ทุกวันเพื่อทำความสะอาดผิวด้วย
อืม อื
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ม
ใช่
โอเคดีมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้
อันนี้พี่เขามีโอ้พี่เขามีดอร์เมาส์สีขาวนะครับเป็นลูกเพาะของที่บ้านเองเลย
<laughs> ใช่ครับ นี่เลย
อันนี้คือเพิ่งมาเหรอฮะ
อ่าใช่ครับเพิ่งแยกมาจากที่บ้านเลย
เพิ่งแยกมาอ๋อ
ใช่ครับ
ขาวทั้งนั้นเลย
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่ามันยังไม่หย่านมกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
อุ้ยอ้วนสมบูรณ์เลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่ขายเท่าไหร่ครับ
พวกนี้ราคาเริ่มต้นที่3,000ครับ
เริ่มต้นที่3,000
ใช่ครับพวกติดๆนะครับ
ผู้เมียไหมพี่แยกไหม
มีผู้เมียครับ
อ๋อมีผู้เมียราคา
ราคาประมาณเดียวกันครับประมาณเท่ากันใช่ครับ
ประมาณเดียวกันอ๋อ
ตอนนี้ตัวเมียเหมือนจะราคาสูงกว่าเพราะว่าราคาที่ตลาดต้องการเหมือนต้องการตัวเมียมากกว่า
ตัวเมียใช่
ใช่ครับ
3,000ขึ้นไป
อือฮึ
ขาวหมดเลย
ใช่ครับ
มีติดติดนิดนิดเดียว
ติดนิดใช่ครับจริงๆแล้วถ้าเป็นพวกแบบเนี้ย
ติดนิดเดียว
อือฮึ
จะพอโตขึ้นจะหลุดหมดเลยครับ
อ๋อมีโอกาสหลุดหมดเลยด้วย
ใช่ครับถ้าเทาๆอ่ะเขาจะหลุดแต่ว่าถ้าเป็นสีดำอ่ะก็คือจะยังอยู่เขาไม่หลุด
อืม อ๋อถ้าดำเข้มอาจจะไม่หลุดแต่ถ้าเทาๆอ่ะอาจจะหลุด
ใช่ ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ไม่เหลือเลยอ่ะ
ใช่ครับล้วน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 อ่ะมีสองตัวคู่ผู้เมียเลยครับ
<laughs> ขาว ล้วนอืม อ๋อเป็นคู่ผู้เมียเลย
ใช่ครับผม
ท่านใดสนใจมาดูได้เลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะเดี๋ยวผมชี้เป้าให้เดี๋ยวผมให้ดูนี่
ค่ะ
ร้าน Family Rabbit นะฮะหรือคุณชายแกตบี้นะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ